สวัสดีผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube Channel และผู้ติดตามทาง เพจสวนครีมโอ Cream-O Garden นะคะ วันนี้ นุ้ยสั่งบอนสีมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ มาพร้อมกัน2กล่องนะคะ รีวิวแกะกล่องหนุมานหักด่านนะคะ เอาเริ่มกล่องนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ช่วงนี้กำลังฮอตฮิตกันมากเลยนะคะ หนุมานนะคะ แล้วก็ตับรามเกียรติ์นะคะ เดี๋ยววันนี้นุ้ยจะมารีวิวหนุมานหักด่านนะคะ ด้านไหนเอ่ย ด้านนี้ ด้านนี้ นี่นะคะจะก็แม่ค้าก็จะเขียนมาประมาณนี้นะคะ ต้นไม้ห้ามโยน เราแกะดูกันเลยนะคะ เป็นหนุมานต้นเล็กๆนะคะ ไม่ใช่ต้นใหญ่ ตอนนี้กำลังเก็บสะสมหนุมานอยู่ มาดูการแพ็คของแม่ค้ากันค่ะ นะคะ แม่ค้าจะแพ็คมาแบบนี้นะคะ เป็นกระถาง แล้วด้านล่างก็มี ถุงพลาสติกครอบมาอีกทีนะคะ กันความชื้นกันน้ำที่จะไหลออกนะคะ แล้วก็มี เป็น แก้ว แล้วก็มีเป็นแก้วพลาสติกครอบ นะคะ แบบนี้นะคะ นุ้ยถ่ายตอนกลางคืน นุ้ยถ่ายตอนกลางคืนนะคะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ว่าตอนกลางวันก็ยุ่ง วันนี้ก็ผ่าบอนสีไป หลายรายการเลย แบบนี้นะ ค่อยๆแกะแบบนี้นะคะ น้องมีใบเดียวค่ะ ตัวนี้คือหนุมานหักด่าน นุ้ยซื้อมาในราคา 990 บาทรวมส่งนะคะ 990 บาท ราคาวันนี้นะคะ วันที่นุ้ยแกะนะคะ วันที่ 28 กันยา 2564 นะคะ ราคา ตอนนี้บอนสีราคาพุ่งแรงมากๆค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่เก็บสะสมก็ เอาตามงบเนาะ เพื่อนๆที่เก็บสะสมก็เก็บสะสมตามงบที่เรามีค่ะ จะได้ไม่เดือดร้อนนะคะ ราคาบอนสีพุ่งแรงมากๆค่ะ ถ้าเราเลี้ยงไว้แล้วก็รอให้เขาโตแล้วค่อยขายแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็จะได้ราคาดีตอนที่เขาต้นใหญ่ๆนะคะ มีหลายชั้นเลย มีหลายชั้นเลยแบบนี้เลยนะคะ เป็นพลาสติกด้านในอีก ตอนนี้นุ้ยกำลังเก็บสะสมหนุมานนะคะ ได้มา 5 ตัวแล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่งจะทำคลิปนะคะ จริงๆสั่งบอนสีมาสักพักแล้วอะค่ะ เดือนกว่าๆแล้ว แต่เพิ่งทำคลิปแล้วก็เริ่มลงอะค่ะ จริงทำซื้อมาสักพักแล้ว บางคลิปก็ไม่ได้ถ่ายอะไรไว้เลย นะ นี่นะคะ หนุมานหักด่าน ใครอยากดูการเจริญเติบโตของน้องติดตามที่ช่องสวนครีมโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะมารีวิวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ นี่ มีใบเล็กๆนะคะ กำลังขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ